สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับ ทางช่องครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็มีสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็เป็นเรื่องของงัวของควายนะครับ ทางช่องครูหน่อยคนเลี้ยงงัวเนาะนะครับ เป็นช่องทางการสื่อสารนะครับ สำหรับคนที่มักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ มื้อนี้ก็มีสาระดีมาฝากครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิเป็นเรื่องหยังนะครับ ติดตามได้เลยครับผมครับ ครับผมนะครับ สำหรับเรื่องที่จะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของความคิดที่แตกต่างนะครับ ระหว่างการผสมงัวนะครับ ของคนสองคนนะครับ ซึ่งเป็นพี่น้องกันนะครับ งัวที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นงัวของพี่น้องนะครับ ของผมนี่นะครับ สองคนนะครับ ซึ่งเป็นพี่กับน้องกันเนาะครับ ซึ่งเพิ่นก็มีแนวคิดนะครับ เรื่องของการเลี้ยงงัวนะครับ ที่โดยเฉพาะในเรื่องของการผสมนะครับ การให้ลูกนี่นะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ คนหนึ่งนี่นะครับ หัวได้ตีนขาดจั่งใดก็สิผสมโตอย่างเดียวนะครับ บ่ผสมเทียมนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าถ้าผสมเทียมแล้วสิเฮ็ดให้มดลูกเสียนะครับ อันนี้คือความคิดของเพิ่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็สิผสมเทียมอย่างเดียวนะครับ บ่ผสมโตเด็ดขาดนะครับ เพราะเพิ่นบอกว่างัวที่ผสมโตแล้วเนี่ยนะครับ มันบ่งามนะครับ บ่ถูกใจเพิ่นนะครับ มื้อนี้นะครับ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งผลผลิตนะครับ ของงัวนะครับ สองคอกนี้นะครับ งัวที่เห็นอยู่ตรงหน้าผม ตรงหน้าตอนนี้นะครับเนาะนะครับ ก็เป็นงัวของสองเจ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแต่ละเจ้านะครับ มันผสมกันอยู่นะครับ แต่ว่าผมฮู้ว่าตัวใดเป็นของผู้ใดนะครับ เริ่มจากงัวที่ได้จากการผสมเทียมก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ นี่ผสมเทียม ตัวนี้เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆนะครับ นี่ผม มันค่อนข้างหายแน่นะครับ อันนี้เป็นลูก CY096 ครับ นี่ตัวนี้นะครับ ที่เกิดจากการผสมเทียม เป็นลูก CY096 นะครับ ซึ่งคลอดลูกออกมานะครับ ตัวนี้ได้ลูกแล้วลูกหนึ่งแล้วนะครับเนาะ นี่ตัวนี้นะครับ เพิ่งคลอดบ่ทันโดนนะครับ บ่ทันถึงเดือนนะครับ ลูกมันคือตัวนี้ครับพี่น้องนะครับ นี่ เป็นลูกของ KF68 นะครับ ลูกสาว นี่ครับ งามงามพี่น้องนะ นี่นะครับ ตัวนั้นก็ลูก CY096 ครับ ตัวไกลๆนู่นนะครับ นี่กลางหายได้อีกหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นลูก TK007 ครับ นี่เพิ่นผสมเทียมอย่างเดียวนะครับ งัวเนี่ยฮะ นี่พวกนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นงัวที่เกิดจากการผสมเทียมนะครับ ลูกผสมเทียมทั้งหมดนะครับ อาจจะไห้แหน่นะครับ เพราะผมบ่เป็นเจ้าของมันนะครับ ครับ อีกสองตัวคือตัวขาวกับตัวพุ้นนะครับ อันนี้คือเซตเดียวกันนะครับ คือเซตเดียวกัน นี่นะครับ ตัวขาวนี่กับตัวพุ้นนะครับ นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่นผสมโตอย่างเดียวนะครับ เบิ่งผลผลิตของเพิ่นครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเถิกตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวเถิก เบิ่งตัวนี้ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ผสมโตนะครับ เพิ่นผสมโตอย่างเดียว เพิ่นบ่ผสมเทียมนะครับ นี่ผลผลิตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับพี่น้องนะครับ ซึ่งกับผมมองว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียระหว่างการผสมจริงกับผสมเทียมอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าจุดที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของผลผลิตนะครับ ว่างัวที่เกิดจากการผสมจริงกับผสมเทียมเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ คนหนึ่งเป็นสายพัฒนานะครับ ว่าไง คนหนึ่งเป็นสายอนุรักษ์ครับ พี่น้องนะครับ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ ว่าจะเลือกผสมโตหรือผสมจริงนะครับ แต่ว่าสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับ ถ้าผสมเทียมบ่ได้นะครับ ผมจั่งสิผสมโตนะครับเนาะ นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ